กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาใส่ตุ้มกบคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ออกไม้โอ้โห ธรรมชาติแห้งครับผมนี่ก็ทั้งหลังก็ห้วยหลวงครับผม เดี๋ยวสิไปใส่หม่องทงหน้าครับผม เดี๋ยวมาตะเวนอยู่ครับผม มาลุ้นกันนะครับผมได้แงบมาพร้อมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับผมว่าแงบเป็นยังไงผู้ใดบ่เคยเห็นแงบนะครับผมมันสิออกจาก ก้อนกบอยู่ครับผม นั่นก็คือแงบเนาะโอเคเดี๋ยวรอชมครับผมว่ามันสิคือบ่ หมายนี้ครับผม มาครับผม นี่คือแงบครับ นี่แงบเป็นจังซี่ครับผม แต่สมัย เก่าโบราณครับผม อันนี้สีก้อนอัน แบบนี้อยู่ครับ นี่มา รวมทั้งหมด สิเป็น7 ลังครับผมมารอชมรอชมวันที่เก่าว่านะฟ้าก็ใกล้สิมืดแล้วล่ะครับผมไป หลังแรกสิเป็นหมองนี้ครับ หัวทั้งคุณก็สิ ใส่ไปทั้งพุ่นครับผม แล้วก็จีวนก็มาไปใส่ทั้งพุ่นครับผม มาจีร่องใส่อันนี้ครับผม อีกำปูก็อยู่ในนี่ ยี่ปูตาย <laughs> ผมไม่รู้ครับผมว่ามันใส่ยังไงอันนี้นะ เดี๋ยวมาลอง มึง ว่าสิใส่คือกันบ่ครับ เจ้าเฮ้ยใส่ยังไงล่ะบุ ผมก็บ่รู้เด้อครับ <laughs> ก็จิประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละติ ก็จิเอาขี้ต้มโอบครับ โอ้ปลาไล่สวบกันครับ เนี่ยปนี้ผมก็ใส่บ่ค่อยเป็นครับผม เพราะว่าผมเห็นอยู่นี่ ก็ได้ยืมเพิ่นมา น่าจะเอาน้ำใส่ขึ้นกันล่ะครับ ปลาครับ ไล่สวบกันจุบจับจุบจับ มา ใส่เหยื่อครับ คือว่าวุ น้ำคือแห้งครับวุ นี่ครับ หลังแรก ไป หลังต่อไป ใส่เป็นแงบเพื่อเขาครับ หลังที่สองครับ อู้ ขี้ตม หลังนี้ก็มีกระปูกับตายใช่อยู่ ใบไม้ เอาตีนย่ำออกก็ได้ครับผมเพราะว่ามันลมแล้ว ใส่กับบ่ต่างกันกับตุ่มครับ นี่ครับ เห็ดทั้งหนามันดีๆครับ เอาขี้ตมโอบข้างบนครับ คือจังตัวกบครับ ตมโอบข้างบนครับ แห้งย่านฝนตกครับ ฝนตกก็ท่วมเลย ผมว่า <laughs> เท่ครับ ใส่เหยื่อครับ ต่อครับ ต่อหลังสองครับ หลังสามครับ หลังสามสิเอาเป็นตุ่มมัน นี่ครับ ตุ่มนี้ต้องกดครับ บ่กลบ่ได้ครับผมเพราะว่ามันบ่เคลื่อน บ่ดึงกันครับ น้ำใส่ก็ครับ ข้าจะดึงเบ็ดอยู่ครับ เลยคำ ครับ หายังปก ใส่เงี้ยครับ ไปครับ หลังซี่ครับ ใส่บ่ไก่กันครับ นี่ ไม่ต้องใส่ไก่ ตี 5:30ครับ หรือว่าตี 5ไก่ครึ่งก็ละ กะสีว่าแข็งๆนะครับผมพยายามตุ้มกัน ไปครับผมรอชม บรรยากาศยามเช้าครับผม มาหอดแล้วโอ้บรรยากาศโคตรดีครับผม ทงไฮทงหน้า เสียงนก เสียงกิลีดเสียงนั่นเสียงนี่ครับผม คือออกมาแล้ว หลังแรกครับผม หลังแรก แหกมันบ่ โอ้ยกับปู คือบ่ โอ้ยปู อีปูเอเล่เลย หลังแรกอะไร ตีปู หลังแรกก็ยีปูครับ <laughs> พูดแล้วยีปูแล้วลึกๆอยู่ คือบ่เนาะ เอาไว้นี่ก่อนครับ ไปกัน ไปหลังที่สองครับ โอ้ยกับปู หลายโหด นี่สิได้แต่ยี่กับปูเลยนี่ อีปูครับ อีปู อีปูสองตัว <laughs> หลังสอง นี่เงียบครับ ไปต่อครับ สิมีอยู่สองหลังนี่แล้วก็หลังนั้นแล้วก็ใส่อยู่หุ่นครับผม หนึ่งสองสาม มีเกียรหลัง เงียบผ่านแล้วครับผมเงียบ มารอลุ้นอยู่ครับ นี่ อึ๊บ โอ้น้ำยังสีแห้งครับ น้ำแห้ง อีปูครับ <laughs> อีปู บ่เขาครับ หลังนี้ครับ มากเลยแต่ยืมปูครับ <laughs> เพราะอีปูมันลายครับ ลายลายครับอีปูอยู่นี่ หลังนี้ด้วย ปูมันขายยืมปูรู้เหรอ อีปูเอเล่ ปูครับ อีปูหลายแห้ง <laughs> เดี๋ยวจะยืมปูครับ สี่หลังล่ะสี่หลังเลยยืมปูครับ ไป หลังต่อไปครับ หลังที่ห้า โอ้ยยิงกับปูขึ้นลายเด้ <laughs> เต็มตุ่มไม่ได้ยิงกับปูล่ะ อีปู เต็มตุ่มเลย ไป สองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้าย ทำอะไรจะ ฟ้าวครับยิงกับปูหลายแค่ ยิงกับปู มีสิเต็มครับ โอ้ย ห้อยอีปูเด้อ โอ้ จะยืมปู
ยามตุ้มกุ้งเนี่ย
ไปใส่ โอ้จะยืมปู หลังนี่ก็จะยืมปูอีกแล้วมึงห้อยตีนละ โอ้ เงียบกิ๊บ ไม่ได้ดอก
ไปน้ำไทนาน
เยี่ยมปูหลายโพด
นี่มาฝากกัน ไปกัน นั่นใช่ที่ครับ เงี้ยเก๋เลย
บรรยากาศครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงน้ำลดครับผม นี่แหละครับผม วิถีอีสาน หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ประมาณเลยครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม พบกันใหม่ครับ